สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะจะเห็นว่าหน้าไพ่นี่เป็นอัศวินไม้ชัดเจนมากๆนะคะเป็นตัวผู้ชายนะคะแล้วก็ขี่ม้า ก็เป็นไพ่อัศวินไม้ เรามาพูดในคลิปไหนเรามาพูดในคลิป78ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่านะคะการได้ไพ่อัศวินไม้แน่นอนมีการติดต่อกลับมานะคะ มันจะหมายถึงเขาจากไปแล้วเขาก็กลับมาคือจะไปไปมาๆในชีวิตเราหลายรอบอัศวินไม้เนี่ย โดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเขากลับมา แล้วเขาตั้งเป้าว่าเขาอยากจะกลับมาขอคืนดีเขาก็จะ จีบหรือตื้อเราจนได้นะคะจนทำให้เรามีความรู้สึกว่าแบบต้องกลับไปคบอะไรอย่างนี้นะคะดังนั้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามีอัศวินไม้มาแล้วไพ่รอบข้างไม่เสีย ไพ่รอบข้างดีกลางๆก็ยังส่งผลได้ว่า ได้รับทราบข่าวเขาติดต่อมาแล้วก็อาจจะมีโอกาสในการได้คบนะคะพวกไพ่ไม้นี่เหมือนกันอยู่อย่างในแง่ตรงที่ว่าเขาจะมองเรื่องของความรักเป็นคล้ายๆกับงานแบบนึงคือถ้าเกิดว่าตั้งเป้าว่าจะต้องทำเรื่องนี้ให้สำเร็จแล้วเขาก็จะทำให้สำเร็จนะคะเป็นลักษณะรูปแบบนั้นดังนั้นถือว่า กลับมาแน่นอนด้วยความที่ว่าเป็นไพ่ไม้เราก็ถือว่ากลับมาในตอนแรกก็อาจจะมีธุระปะปังพูดคุยกันเสร็จแล้วถึงค่อยมาต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะกระแอมนิดนึง <coughs> ทีนี้เรามาต่อนะคะสำหรับไพ่หัวกลับถ้าเกิดว่าไพ่อัศวินไม้หัวกลับเนี่ย คือไม่ต้องรับกลับมาหรอกค่ะคือหน้าไพ่มันขึ้นมันบอกเขามาแล้วก็ทำให้เราเสียใจมาแล้วแล้วเดี๋ยวก็คบซ้อนแล้วก็ทำให้เราอกหักเราเสียใจได้นะคะดังนั้นถ้าเกิดน้องๆท่านใดนะคะแบบถามว่าคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่าหัดเปิดดูไพ่เอง3ใบข้างหน้ายังอ่านไม่ออกแต่เห็นใบสุดท้ายนะคะขึ้นเป็นมหาดเล็กไม้แล้วมันหัวกลับ ก็ทำให้ทราบว่าคนรักเก่าเขาไม่กลับมา หรือถ้าเกิดกลับมานั่นก็คือกลับมาแล้วพักเดียวซ้อนนะคะทำให้เราเสียอกเสียใจได้นะคะดังนั้นสู้ไม่กลับมาซะดีกว่านะคะคือในบางคนเคยเจอว่ากลับมาบางทีก็ไม่ได้กลับมาในเรื่องความรักกลับมาชวนลงทุนธุรกิจอะไรอย่างนั้นก็มีค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่ใบนี้ก็ไม่ดีเนาะสู้ว่า ไม่กลับมาดีกว่ากลับมาแล้วเราจะรู้สึกเสียเวลาในชีวิตของเรานะคะเสียใจด้วยนะคะเอาละค่ะก็ครบแล้วนะคะความหมายนะคะทั้งหัวตั้งหัวกลับของไพ่อัศวินไม้นะคะก็ถือว่าครบถ้วนแล้วดังนั้นน้องๆคนไหนนะคะสนใจนะคะหรือชอบ การให้ความหมายไพ่นะคะจากพี่กระติ๊บนะคะน้องๆก็สามารถเข้ามากดติดตามได้นะคะไม่ว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งก็ได้นะคะเพื่อตรงที่ว่าน้องๆจะได้ไม่พลาดเวลามี ความหมายไพ่หรือแม้แต่เป็นไลฟ์สดดูดวงน้องๆก็จะได้เข้ามาฟังกันนะคะซึ่งก็เป็นความรู้ให้กับผู้ที่สนใจหรือผู้ที่จะเรียนทำเป็นอาชีพก็ได้เช่นกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะฝากอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ